คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง พามารีวิวสวน ลมวอยๆมาแล้ว สี่โมงกว่าๆแล้วจ้ะ เริ่มหนาวแล้ว สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดียามแลงจ้า โอ้ เครื่องบินมาละ ไปใส่ละ เล็ก เล็ก ตัวอะไรเล็กพุ่น ไปแล้วพุ่น น่ะ เล็กมอง เล็กเป็นหมาเห่ามองเครื่องบิน เป็นหมามองเครื่องบินนะเล็กน่ะ
สวัสดีครับ สวัสดียามเย็น
เมื่อนี้บ่าวเคนพาพี่น้องมา แบบเบาๆบ่ต้องไปหาอยู่หากินยามแลง
<laughs>
พาปลูกผักปลูกดอกไม้ เบาๆ
เขือ
หอยกาบสติ๊กยังบ่ต้มอยู่เต็มถังอยู่
หอมบัว
ไปซื้อตอนเช้ามื้อเช้านี่เนาะ
<laughs> ไม่ทราบ
ดาวเรืองกล้าเองมันยังบ่ใหญ่ ซื้อเลย สามต้นห้าสิบ สวยขนาดเลย
อ่าดอกนี้คือฮักนะ
จักแล้วถึกถุงบ่บ่เคน
แม่นถึกถุงนี้ทอยไม่มา
เออ ดอกเดียวเฮาบ่ฮัก
ดอกเดียว
บ่เป็นหยังดอกมันบ่เป็นหยัง มื้ออื่นมันก็บานอีก ใส่บ่เคนมาขยายผักให้จ้ะ ขยายดอกไม้ลงกระถาง เสร็จแล้วก็สิเอาพริกมะเขือ อันนี้เพิ่นหอมบัวเลยเด้เนาะ
หอมบัวเลย
แต่ว่าข้างหน้าพ่อมขยายเลยได้บ่เคน
ไปขยายข้างหน้าก่อน
เดี๋ยวพวกนี้ค่อยหาที่ปลูกเนาะพริกกับมะเขือนี่
นี่ก็ยังไม่ได้ลงเลยนี่ที่ได้กินหมากกับพุ่นน่ะดกขนาด
มะเขือขาว โอ้ยดกอีหลีมะม่วงเบา
กำลัง จอม ดอกอีกจักหน่อยนี่
นี่จ้ะเตยหอมกะเพราอันนี้คือนางหวานหรือบอนหวาน มะเขือมะเช้านี้มะเขือขาวที่มันอยู่ในน้อยพวงๆอ่ะพี่น้องมันเขียนว่ามะเขือขาวตอแหล <laughs> มะเขือตอแหลขาวอย่างนี้แหละ มามาขยาย อันนี้ คะน้า พร้อมขยายนะ มีอันนี้มาพร้อมพี่น้องหนึ่งต้นทาแมนเด้อ
แม่นนะ
สติ๊กว่าแมนอย่างนะแรดิช
ดู
นี่คะน้าพร้อมขยายแล้วจ้ะพากันขยายคะน้าเลือกเอาต้นที่มันใหญ่ๆนะบอกเคน ขยายลงแปลง เขียนขุดลองแปลงกิน มะเขืออันนี้ มะเขือขาวบ่รู้มะเขือคางกบนี่เลยนี่
นี่มันมะเขือลาย
มะเขือลายบ่ มะเขือลายมะเขือคางกบมาแหละ จ้ะ แปลงก่อนหน้านี่ปลูกต้นหอมเอ้ยบ่แม่นผักชีนะบ่เคนเนาะแต่มันบ่ขึ้น หว่านเม็ดแล้วมันบ่ขึ้น ขึ้นก็ขึ้นสองสามเม็ดก็เลย อ่ะเอาไว้ลงคะน้าทางนั้นกะ จ้ะพี่น้องถามมาว่ามีดอกเข็มหรือบ่บ้านสติ๊กนี่พี่น้องจ๋าดอกเข็มหรือว่าดอก องนก กำลังออกดอกเลยจ้ะต้นมันอยู่นะ ต้นประมาณนี้ น้อยไปบ่หรือพอดีพอดีแปะ หรือขยาย จ้ะ เดี๋ยวให้บ่าวเคนเลือกต้นกาพันธุ์พร้อมขยายมาแปะก่อนเนาะจ้ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง พามารีวิวสวน ลมวอยๆมาแล้ว สี่โมงกว่าๆแล้วจ้ะเริ่มหนาวแล้ว สี่โมงแรงแล้วกะ ใบย่านาง มันมีสองสูงส่วนมากจะกินหลังบ้านตรงนี้แทบจะไม่ได้กินจ้ะงามคักผม เต็มเลยผมนี่เครือเพิ่น รากเพิ่นเครือเพิ่นเงาเพิ่นนี่แตกอยู่นี่ รดน้ำตลอด มะเขือพวงหรือมะแข้งนี่เริ่มแล้ว เริ่มสิใหญ่เด็ดยอดแล้ว มักบวบได้กินสองสองหน่วยแล้วเด้อจ้ะผู้ เลยขึ้นไปผู้ เอาเคียวหรือเอาไม้สอยเอาเวลาสิกิน แล้วก็ อันนี้หมากพุทราหรือหมากกระทัน พอปลูกไว้นี่ดกขนาด นี่จ้ะ หวานเด้อนี่หน่วยบักใหญ่ใส่บุมันหล่น นี่มันกำลังสิพอง จ้ะดกอยู่ได้ ตอนแรกว่าสิตัดทิ่ม เว้นไว้สักปีก่อน ถ้ามันแซบก็สิเว้นไว้ถ้ามันบ่แซบก็ สิฟันทิ่มนี่จ้ะ หน่วยเพิ่น นี่เด็กมันหล่นเลย นี่ ต้นมะกรูด นี่เอามาแต่เอามาแต่กระบี่ผักหอมเปรย์หรือผักชีฝรั่ง สาวตอกหวานเม็ดบางหุ่งพี่น้องมันขึ้นปืดเต็มหนึ่งเอาไปปลูกใส่ละบัดนี้ หวานหลายโพด แต่ก็จะให้บอกเคนมาขยายนี่ ขึ้นช่าย นี่มันเป็นลายโกแล้วมันเริ่มใหญ่เลยเดี๋ยวจะขยายนี่จ้ะ สาวตอกปลูกหอมแดงไว้เต็มเลย ถั่วแปบนี่พวงนึง ให้มันตึงเต็มที่ใหญ่กว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปซุป แต่ก็นี่สติ๊กซื้อมาถุงละสิบบาทต้นน้อยๆแล้วเราก็มาขยายเอา นี่จ้ะ ตอนแรกมันต้นน้อยๆนี่สำนี้แหละแต่ละต้นค่ะ ผ่านไปแป๊บเดียว โตไวมาก ทำสิกินเขาก็มาเด็ดเอาแต่ใบมันแล้วก็ปล่อย ต้นเพิ่นไว้แล้วมันก็แตกออกเรื่อยๆจ้ะ นี่สติ๊กต้ม แกงจืดหรือว่าต้ม ต้มเข่ามันนะสติ๊กเอาไปซอยใส่ กะเพรากะ พริก พริกนี่ปลูกแต่นานแล้วแต่มันเป็นมังพริกปีบางสติ๊กเพิ่นเอาเพิ่นเอิ้นว่าพริกปีมันสีนานเป็นหมากแต่มันเป็นแล้วมันอยู่ได้นาน นี่จ้ะ นี่ เริ่มเป็นหมากเลย ขาวๆจ่อเลย สามสี่ต้น บักหุ่ง เป็นหมากแล้วจ้ะ เห็นดิ จักมาหุ่งอย่างมันก้านเละๆ สองต้นงามครับผม ใส่ปุ๋ย ใส่ขี้ควาย ปุ๋ยคอกดำๆค่ะ แล้วก็นี่ต้น มะกอกมาเลที่น้องอิ๋วเก็บ เก็บประจำอยู่กระบี่จ้ะสติ๊กเอาเม็ดมานำนี่ต้นมะกอกมาเล แล้วก็ อันนี้หันเสาวรส นี่จ้ะ หวานลงนี้เลยเสาวรสจ้ะ ไม่ทองอยู่ให้มาก็เอามาหวานลงนี่โอ้ยผมมันขึ้นเต็มเลย ดอกดาวเรืองกาไว้ผมยังไม่ได้ขยาย ได้ประมาณคืบเลย พันใหญ่พันดอกใหญ่ สวนน้อยๆ สติ๊กเอาเม็ดปะอีตูมาอยู่เสียหวานเม็ดปะอีตู ก้าเม็ดปะอีตูอยู่แต่ก่อนมันมีอยู่เต็มนึงตรงนี้ ตอนนี้มันแก่เลยเด็ดดอกมันเลย ค่อยๆหวาน เมาเคียนกันยังถอนยังบ่เลี้ยวอยู่ เขายังบ่เก็บเดี๋ยวเขาจะหาหอยกาบมาตากอีกก็เลยขึงไว้แบบนี้ก่อน เบาๆเมื่อนี้พาพี่น้องมาปลูกผักปลูกดอกไม้ ในสวนในบ้าน
เป็นนานาปะ
ปลูกอันนั้นกะ อีหยังเนอะสาวติ๊กลืมเลย วอเตอร์เกรสเนาะ เขียวปืดอยู่ปุ๊ชุบแป้งทอด บ่ค่อยได้กินดอกหังปลูกไว้ ใบใหญ่ๆเอาไปรูด
มีโทษปะ
บ่ที่ซำนี้แหละพอดีสวย น้องบอกเคนถอนมาแล้วก็เสียบลงเลยบะ
ลองเสียบดู
ประมาณนั่นแหละความถี่ความห่าง ตะไคร้ก็งามงาม บักมี่เขามีหน่วยสุกระบบเบาเคน บักมี่หรือขนุน ว่ะ บักหลายนึง ต้องล่ามเวลารถมาเพิ่น อยาก แล่นออกไปทางต้องล่ามไว้ ตัวใหญ่เกิน ไผ่กระยาน <laughs> ตัวเล็ก ปลูกหอมเลยต่อจ้ะบัดนี้ ซื้อมาเมื่อเช้านี่ ถุงละยี่สิบบาท บ้านสติ๊กเพื่อเซตเป็นถุงขายเนาะต้นไม้เนาะบ่เคนเนาะ
อืม
ช่วงนี้อยากแพงเนาะว่าบ่
<laughs>
ตะกี้สิบบาทได้เนาะ
ตะกี้สิบบาทถุงบักไง
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าหนานี่คนนิยมปลูกเนาะ มันก็ขึ้นราคาอยู่เด้ ตะกี้พริกมะเขือถุงละสิบบาทเบิด พริกมะเขืออหย่างนะ สะระเน่ผักแพรวพวกนี้ สิบบาทกูมือนี่ ยี่ละน้ำบ่เค็มบ่แม่นบ่นี่แม่นเด้นะ
ไม่ไม่มันอยู่ใต้ถุง
ฟังลงลึกๆเนี่ยบ่เคนรู้สึกว่าหากมันยังลอยอยู่
อ๋อเราดินทับอีกอยู่
อ๋อ เอาเอาดินโรยเทื่อนึงบ่ รู้สึกว่าหัวมันยังพ่นขึ้นมาอยู่นะ นั่นแหละ บ้านสติ๊กก็สิมีงานปริวาสหลวงพ่อเริ่มทยอยมาแล้วเนาะบ่เคนเนาะ มาปรากฏอยู่ในวัดแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นสติ๊กสิไปถ่ายพาไปทำบุญจ้ะบัดนี้ อิดกระพงกับข้าวพอ
อย่าไปมากมันแล
กระถางนึง ถ้าพี่น้องถามเป็นอย่างคือต้องปลูกใส่กระถาง ใส่กระถางนี่ข้อดีของมันคือมันดูแลง่ายเนาะบอกเคนเนาะ
ดูแลง่าย
กับดินพื้นที่นี่ดินแบบนี้สติว่ามันเป็นหินจ้ะ ดินอยู่ที่เฮือนเฮาหะเนาะมันปลูกของมันบ่ค่อยงาม ปลูกพวกนี้ต้องปลูกใส่กระถางจ้ะ ลงดินเลยก็ได้แต่ว่าหัก แล้วแต่สะดวกอันนี้สติ๊กสะดวกแบบนี้สติ๊กว่ามันดูแลง่ายกว่า
กับหอมมันนี่ฮะ
มันชอบกระถาง
มันต้องขยายเรื่อยๆ
นะ
หอมแบ่งตามชื่อครับต้องขยายเรื่อยๆอ่ะ
มัน
เต็มแล้วเราต้องขยาย
แม่นจ้ะ
ครับบอกขยายบ่ได้ เพิ่นสิบ่งามเพิ่นสิตายไป
ก่อย
ก่อย
ก่อยบ่ได้เป็นหัวได้ก่อยแบบหัวน้อยลงน้อยลงเนาะแต่ก่อนแม่ทองอยู่ให้ให้เฮาไปปลูกงามงาม บัดเฮาบ่ได้
ไม่ได้ขยาย
ขยายถอนปลูกใหม่น้อยลงน้อยลง
ต้นที่ดี ต้นที่
<laughs> ถางละห้าต้น ตัดใบไว้นี่ปลูกค่ะเอ้ยอีกจัก สองอาทิตย์นี่ค่ะ งามคักแล้วบัดนี้ เดี๋ยวมาเคียนปลูก ต้นหอมแล้วก็หอมเลยเผิดเอิญอันนี้ค่ะเดี๋ยวขอไปเบิ่งแปลงคะน้าจ้ะ นี่อันนี้ก็ยังบ่ได้เอาไปมัดอันนี้เลย ผักอันนั้นพี่น้องจ้ะผักแป้น งามคักปุ๊ช่วงนี้ผักแป้น ปุ๊นะ สติ๊กก็บริตัดเอาไปคั่นส้มไปดองปุ๊ กินกระตำหุงเนาะเอ้ยปุ๊ ได้ขี้ควายจ้ะเอาปุ๋ยคอกขี้ควายมาใส่ปุ๊นะ มันจังมางามแบบนี้ งามทุกอย่างเลย อันนี้ก็มือใดก็มือใดขึ้นอยากจะมาตัดแกงนี่เอามาปลูกไว้จ้ะปุ๊แป๊บเดียวขยายเต็มเลย นางหวานหรือบอนหวาน นี่จ้ะคะน้าแปลงคะน้าของเรา ปลูกขยายเรียบร้อยเลยยังตั้งหลายเดี๋ยวไว้ให้สาวต๊อกเอาไปขยายต่อ นี่จ้ะ โอเคก็ก็แก๊กๆอยู่พี่ เอาไว้ หลบแดดตรงนี้ก่อนมือเศร้าจังหด ขยายอันนี้อีก นี่
ค่อยถอนนั่นนี่ก็ได้มัน เหงื่อมผมเปหมดเลย
น่ะ เดี๋ยวมีเมนูต้นหอมถอนออกมันหงำ ผักชีใบเลื่อยหรือหอมเปรย์อยู่ในนี้
ยังไม่ได้เป็นหัวเนอะแต่ว่า
ยังต้องรออีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์พอแหละบอกเคนเลย
อืม หาผัก
รีวิวสวนผักน้อยๆของเรา มีทุกอย่างอย่างละนิดละหน่อย
มันมีน้ำไงนี่นี่ก็รอไปปลูกอยู่โคกคือกัน
มังหุงฮะเนาะ ขยายไว้คือบอกเคนว่าแหละ
เดี๋ยวรอให้เพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อน จนจึงรอดไม่งั้นมันบ่รอด ไม่ค่อยมีน้ำ ขาดน้ำอยู่นาพุ้น อืมเอานี่มาปลูกอีกทีนึง
ผักชีหรือหอมป้อมหวานแล้วมันบ่ขึ้นนี่แหละถุงนึงขึ้นดอกสองสามเม็ด
ต้อง
กะเพราขึ้นดีครับ
ต้องหา ใหม่ๆ
ออกส้มดอกเดยวบอกเคน หมากแปบ
แปลก
ถั่วแปบอืม ส้มดอกเลย
หาที่ลงมะเขือจังหน่อย
เออผู้ถุงมะถุงมะเขือกับบักพริกผู้ ถุงละ
พริก
บักพริกบักพริกขาว บ่าวเคนเอามันพันคือดูมันขึ้นไปปุ๊ ไปข้างบนปุ๊ เดี๋ยว นี่ บาดละขยายได้ตั้งหลายต้นเนี่ยนะบ่าวเคนเนาะ
หลายแดด
สิบเป็นซาว
เป็นสิบ
อืมแล้วก็พริกอันนี้ค่ะ พริกแดงจินดาอันนี้ค่ะ นี่ พอไปขยาย โอ้
พ่นมะเขือขาวมะเขือปีแบบ
มะเพชรปีหรือมะเพชรขาวอันนี้ค่ะ
เริ่มเป็นมากแล้วแป๊บเดียว
ออกหมากเลย
ต้นบักไง
อาจ้ะมือเนี่ยบ่มีอย่างไรพาพี่น้องมาชมสวน
ครับผม เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า